สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพนินาทุกท่านนะคะ ในเช้าวันใหม่พี่น้องมีพระพรและมีความสุขกันเช่นเคยนะคะ เช้าวันนี้นะคะพระวจนะที่มาถึงเราเป็นพระวจนะของอาจารย์เปาโลให้กับพี่น้องที่ฟิลิปปี บอกกับเราสั้นๆนะคะ อาจารย์เปาโลบอกกับเราไว้ด้วยหัวใจที่หมอคิดว่าหมอรู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่สุด สิ่งที่อาจารย์เปาโลอธิษฐานคืออะไรคะพี่น้อง อาจารย์เปาโลบอกกับเราในพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่เก้าข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ความรักของท่านจำเริญยิ่งยิ่งขึ้น ในความรู้และในวิจารณญาณทุกอย่างค่ะ โอ้โห keyword มีสามอย่างเลยนะคะ จริงๆแล้วแทบทุกคำเลยคืออาจารย์เปาโลอธิษฐาน ให้ความรักของพี่น้องเพิ่มพูนขึ้นค่ะ ความรักมากขึ้น ในอะไรคะ ในความรู้ค่ะพี่น้องในความรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความรู้ความรักเพิ่มขึ้นตามได้ค่ะ เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้ารักเรา เราก็รักพระเจ้าได้ แล้วเรารู้ว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และอีกคำหนึ่งที่อาจารย์เปาโลบอกก็คือ วิจารณญาณ วิจารณญาณ อันนี้หมอชอบมากๆเลย นั่นก็คือการพิจารณา การใช้ปัญญา การใช้ wisdom การแยกแยะในทุกอย่าง ซึ่งมันเหมือนกับ considerate หรือ consideration นะคะ หรือพิจารณาหรือวิจารณญาณเป็นคำที่วิเศษมากๆเลยนะคะ พระเจ้ารักเราและพระองค์อยากจะให้ความรักของพระเจ้าเพิ่มพูนในพี่น้อง หมอจะอธิษฐานเช่นเดียวกับอาจารย์เปาโลค่ะ ในความรู้และวิจารณญาณนะคะ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ